ทีนี้สำคัญมากค่ะอย่าเอา คำพูดหรือว่าสิ่งที่นาพูดเนี่ยนะคะหนึ่งประโยคหนึ่งคำพูดหนึ่งทฤษฎีแล้วเอาไปตีความสถานการณ์ที่เราเจออยู่นะคะเพราะว่ามนุษย์เรามันมีความสลับซับซ้อนอะไรมากมายนะคะคือเราไม่รู้หรอกค่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับคนคนหนึ่งหรือเขาคิดอะไรอยู่นะคะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าคุณตกอยู่ในสถานการณ์นี้สิ่งที่ดีที่สุดก็คือการสื่อสารค่ะนะคะพูดคุยกับเขาเลยนะคะคุณเอา คนในชีวิตเนี่ยมาถามนิดาเนี่ยนิดาก็ได้แต่ตีความเบื้องต้นนะคะจากสิ่งที่ได้รับรู้ได้ฟังมานะคะแต่ยังไม่ได้เข้าใจคนคนนี้ทั้งหมดเพราะว่าไม่เคยเจอเขาไม่เคยคุยกับเขาแล้วก็ไม่รู้ว่าสถานการณ์ชีวิตของเขาคืออะไรถูกต้องไหมคะเพราะฉะนั้นมันต้องดูปัจจัยอื่นๆประกอบกันด้วยนะคะอย่างเช่นในกรณีเนี่ยเขาปฏิบัติกับเรายังไงเขา treat เรายังไงนะคะเขาเคยพูดเรื่องเป้าหมายในการมีความสัมพันธ์ไหมเช่น คิดที่จะแต่งงานมีลูกไหมนะคะหรือว่าเป็นคนที่แบบไม่เคยมีแฟนตัวจริงมาก่อนเลยก็คือเป็นคนที่คบคนนั้นคนนี้ไปเรื่อยๆนะคะหรือเป็นคนที่เคยมีแฟนตัวจริงมาหลายคนแต่พอมาถึงเราก็ปฏิบัติกับเราแบบเหมือนไม่ได้ให้เราเป็นตัวจริงนะคะมันมีหลายๆปัจจัยที่เราต้องดูค่ะว่าการกระทำคำพูดของเขาที่ผ่านมาเนี่ยใน5เดือนเนี่ยนะคะหรือ6เดือนหรือปีนึงหรือแล้วแต่แต่ละคนเจอเนี่ยนะคะ มันคืออะไรบ้างและนำมาพิจารณานะคะทีนี้เราจะทำยังไงได้บ้างถ้ามันผ่านมาแล้ว5เดือน6เดือน1ปี2ปีกี่ปีก็ตามเนี่ยมันไม่มีคำว่าสายเกินไปนะคะคุณอย่าอยู่เพียงเพราะว่าเราแบบเหมือนกับเหมือนคุยกันมานานแล้วก็เลยแบบ มันกลายเป็นความคุ้นชินแล้วก็ไม่รู้จะเราก็รักเขาไปแล้วชอบเขาไปแล้วก็เลยแบบไม่กล้าที่จะถามก็เลยยอมที่จะตกอยู่ในสถานการณ์เบลอๆงงๆแบบนี้ต่อไปนะคะอย่าค่ะนะคะไม่ว่ามันจะเป็นระยะเวลานานเท่าไหร่วันนี้คุณต้องถามนะคะว่า คือต้องขอความชัดเจนเขาค่ะว่า อันนี้คืออะไรแล้วถ้าเขารู้สึกว่ารีบ รีบรีบเกินไปแล้วมันกี่เดือนหรอเธอถึงจะรู้สึกว่ามันไม่รีบนานมากเท่าไหร่จะกี่เดือนหรอคุณถึงจะรู้สึกว่านี่คือการศึกษาดูใจกันที่นานมากพอแล้วนะคะซึ่ง สิ่งที่สำคัญกว่าเรื่องของ5เดือนเนี่ยคือเขาตอบคำถามนี้เรายังไงเมื่อเราได้พูดสิ่งที่เรารู้สึกอยู่คิดอยู่ออกไปแล้วอะค่ะว่าสำหรับเรา5เดือนเนี่ยมันควรจะมีความชัดเจนแล้วเนาะว่านี่เราคบกันในสถานะอะไรหรือว่าเรากำลังไปในทิศทางไหนกันอยู่เนี่ยนะคะ แล้วเราดูค่ะว่าเมื่อเราพูดไปแบบนี้แล้วเราขอความชัดเจนแล้วเขาตอบเราว่าอะไรเขามี reaction หรือปฏิกิริยาแบบไหนกลับมานะคะเป็นการให้เกียรติเราหรือเปล่าแคร์ความรู้สึกเราหรือเปล่า นะคะให้ดูจากคำตอบที่เขาตอบกลับมานะคะอันนี้คือสิ่งที่สำคัญค่ะ